สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีมะโรง ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาดูกันว่าคนที่มีปัญหาคนที่มีประเด็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะ เอิ่มมีปัญหากันใน สถานะไหนนะ บางทีอาจจะไม่ใช่แค่ในเรื่องของ คนรักคู่ครองบางทีก็อาจจะเป็นในเรื่องของ เจ้านาย เป็นเรื่องของคนในครอบครัวที่กำลังมีปัญหากันอยู่อันนี้ก็รวมไปถึงในเรื่อง ความสัมพันธ์ของคุณด้วยว่า ในปีนี้นะคุณจะไปรอดไหมในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีปัญหา ค้างคาใจกันอยู่เนี่ย คุณจะรับมือกับปัญหาอันนี้ยังไงนะ พลังงานของไพ่ The Fool เนี่ย บอกให้เราได้รู้ว่าสถานการณ์บางอย่าง กับใครบางคนเนี่ย มันมีในเรื่องของการหันหลังให้กัน เรียบร้อยไปแล้วนะเพราะว่าการกระทำของใครบางคนที่ปฏิบัติต่อกันนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Justice แล้วก็ไพ่ The Devil ไพ่สองใบนี้ก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่ปฏิบัติกับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างไม่เป็นธรรมหรือว่ามองไม่เห็นคุณค่าในกันและกัน หรือไม่เช่นนั้นน่ะอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะถูกเอาเปรียบในความจริงใจ นะ แล้ว มันก็เลยเป็น สถานการณ์ที่ผู้จัดได้บอกอะว่า มันอาจจะต้องมีการหันหลังให้กันมันเป็นสถานการณ์บังคับที่ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะทำ แต่ทีนี้บางครั้งการกระทำของ ใครบางคนเนี่ยบางทีมันเหมือนเป็นการกดดันกัน โดยเฉพาะ มันมีไพ่ The Death ที่ปรากฏขึ้นมานะอันนี้ก็บอกให้เราได้รู้ว่า ถึงแม้ว่าคุณกับเขานะกรณีบางคนบางคู่ ยังจะต้องอยู่ในบ้านเดียวกัน ยังจะต้องพึ่งพาอาศัยกัน แต่บางครั้งคุณอาจจะแบบ เอ่อเหมือนกับว่าซ่อนความรู้สึกอะ คือไม่ไม่อยากที่จะมีปัญหาไม่อยากที่จะเผชิญหน้าแล้วก็บางคนเนี่ยก็อาจจะต้องยอม เป็นฝ่ายเสียเปรียบ ยอมที่จะไม่พูดถึง กับการกระทำของใครบางคนที่ทำกับเขานะ นั่นก็คือเอ่อพลังงานของไพ่ The Empress ที่เป็นไพ่กลับหัว ในช่วงเวลาเนี้ย ความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะเกิดขึ้นแล้วนะ อย่างที่ผู้จัดบอกไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในเชิง ชู้สาวสามีภรรยา หรือว่าคนในครอบครัว เพื่อนฝูงคนที่คุณมีปัญหา กันในตอนนี้อาจจะเป็นเจ้าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายลูกน้องก็ได้นะเพราะว่าพอมันมีพลังงานของไพ่ The Justice แล้วก็ไพ่ The Devil เนี่ยก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่ใช้อำนาจ หน้าที่ความได้เปรียบของเขานะปฏิบัติกับอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนคนจนตอก นะก็ประมาณนั้นเลยแล้วพอมันมีพลังงานของไพ่ The Hangman เนี่ย ก็บอกให้เราได้รู้ว่าคนคนนี้ ก็เริ่ม คิดเริ่ม เอ่อชั่งใจแล้วพอมันมีพลังงานของไพ่ The Justice เนี่ย คุณก็ดูว่า ไพ่ The Justice เนี่ยอีกมือหนึ่งเขาถือดาบอีกมือหนึ่งเขาถือจะ ถือตาชั่งนะ เขาก็กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเอายังไง บางคนบางกรณีที่ว่ายังอยู่ตรงเนี้ย เขาก็ดูว่า ความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยจะไปต่อได้ไหมนะ มัน ควรที่จะจบหรือว่า จะเอายังไงดี แต่ทีนี้พลังงานของไพ่ The Hangman เนี่ย บอกให้เราได้รู้ว่า ถ้าใครบางคน ยังเลือกที่จะอยู่ตรงนี้หรือว่ามีความจำเป็นอะไรบางอย่าง ที่เขาจะต้องเสียสละ นะเพื่อสิ่งที่เขาคาดหวังเพื่อผลประโยชน์ผลตอบแทนอะไรบางอย่างนั่นก็เป็นตัวแทนของไพ่ The Devil ด้วย เหมือนกับว่าเอาจริงๆเขาสามารถที่จะออกจากตรงนี้ได้ แต่ว่ามันมีบางสิ่งที่เขาต้องแลกมานะมันมีความจำเป็น ก็เหมือนกับลูกจ้างเจ้านายเนี่ยถ้าเกิดว่ารู้ว่าเจ้านาย เป็นประเภทเคี่ยวเอาเปรียบแต่ว่าบางทีก็ต้องทนนะ เพื่ออะไรเพื่อผลตอบแทนนะในเรื่องเงินทองมันก็ประมาณนั้นนะอาจจะเป็นสิ่งที่เขา ฝืนใจทำอะทำแล้วมันไม่มีความสุขนะถ้าเป็นอันนี้ความสัมพันธ์ ในที่ทำงานหรือว่า เอ่อคนใกล้ตัว แล้ว พลังงานของไพ่ The Death บอกให้เราได้รู้ว่า คุณกับเขานะยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้อีก แต่ว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง ยอมรับทำใจปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตัวคุณเองให้เข้ากับสถานการณ์ ให้เข้ากับ ผู้คน นะที่ตอนนี้คุณถูกเขาปฏิบัติ อย่างไม่เป็นธรรม และถ้าเกิดว่า ตัวแทนของไพ่ The Death ในอีกด้านหนึ่งอ่ะก็หมายความว่า คนที่ยังทนอยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่าหมดรักหมดศรัทธากันแล้ว แต่ก็มีภาระหน้าที่มีสัญญาผูกพันอะไรบางอย่างที่ยังจะต้องดำเนินต่อไปนะก็หมายความว่า ในปีนี้ความสัมพันธ์ของคุณก็ยังไปต่อได้กรณีใครบางคน แต่ก็อย่างที่ผู้จัดได้เกริ่นมาตั้งแต่แรกอะบางคนก็ อาจจะหันหลังกันเรียบร้อยไปแล้วนะ แยกทางกันไปเรียบร้อยแล้วเพราะมันมีไพ่ The Justice ไพ่ The Justice เนี่ย เอ่อมันก็เป็นตัวแทนของทนายความผู้รักษากฎหมายอะไรแบบเนี้ย เป็นตัวแทนของศาลบางคน บางคู่ในความสัมพันธ์ ถ้าถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมเพราะมันมีพลังงานของไพ่ The Devil แน่นอนเลยมันจะเป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ยเอาเปรียบกัน มันก็เลยมีเรื่องการฟ้องร้อง การหันหลังให้กันเกิดขึ้นสำหรับใครบางคน ทีนี้คุณก็ต้องดูว่าถ้าความสัมพันธ์ของคุณน่ะยังพอไปได้แล้วคุณยังอยู่ด้วยกันอยู่ในช่วงเวลานี้นะ ไม่ว่าคุณจะจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนนะ มีลูกหรือไม่มีลูกบางทีความสัมพันธ์ของคุณ บางครั้งคุณก็อยากที่จะประคับประคองให้เดินหน้าต่อไปแต่คุณก็ต้องทำใจ ว่าคุณจะไปเปลี่ยนแปลง คนคนนี้ไม่ได้ความรักความดีความอดทนของคุณเพียงเพียงแต่ว่าคุณจะต้อง เปลี่ยนความคาดหวังเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณถ้าไอ้วิธีนี้มันใช้ไม่ได้ผล คุณก็ต้อง ปรับเปลี่ยนตัวเองไปอีกรูปแบบหนึ่งก็คือไม่จำเป็นต้องไปยอม ไม่ต้องไปจริงใจไม่ต้องไปทุ่มเทใจก็คือทำตามหน้าที่ของคุณอันนั้นก็คือสิ่งที่ ผู้จัดมองเห็นนะนะแล้วไพ่ก็แนะนำในลักษณะนี้เพราะว่าไพ่ The Death เนี่ยในเวลาเดียวกันบางครั้งมันเหมือนกับว่ายังไปต่อได้เพียงแต่ว่าในความรู้สึกเนี่ยมันจบนะมันตายด้านไปแล้ว แต่บางคนอย่างที่ผู้จัดบอกอะ ถ้ามันมีพลังงานของไพ่ The Fool ด้วย แล้วก็ไพ่ The Devil หมายความว่า ถ้าเขามีโอกาส ถ้าเขามีทางไปนะเขาเข้มแข็งพอที่จะดูแลตัวเองได้ หรือว่าเริ่มต้นใหม่ได้เนี่ย ใครบางคนก็พร้อมที่จะออกจากตรงจุดนี้พร้อมที่จะออกจากความมืดมนหรือว่า สิ่งที่ใครบางคนปฏิบัติกับเขาอย่างไม่เป็นธรรมหรือว่าไม่ให้เกียรติอะไรแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนรักคู่ครองบางทีก็ชอบควบคุม เอาแต่ใจนะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ขาดอิสระอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้อย่างไพ่ The Judgment เนี่ย มันก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่ถ้าเกิดว่าเขาทนอยู่ตรงนี้มานาน ทนพอที่จะรู้นะทนพอที่จะทำใจได้แล้วว่าการอยู่ตรงนี้ของเขาเนี่ย ความอดทนของเขาอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมองเหมือน เหมือนกับว่าเขาเนี่ยจนตรอกนะไม่มีทางไป แล้วก็มันเหมือนกับว่าไปเพิ่มอำนาจให้อีกฝ่ายหนึ่งนะ ทีนี้ถ้า คนที่เขามีโอกาสมีทางเลือก เขาก็ออกจากตรงนี้ แต่ถ้าว่าคุณไม่มีทางเลือกนะไพ่ The Empress เนี่ย คุณก็ต้องอยู่แค่แบบว่า ทำหน้าที่ของคุณนะ แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย คุณก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง คุณก็ต้องหันกลับมารักตัวเอง เพราะถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า เอ่อคุณไม่ได้รับความรัก คุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะ คุณจะมานั่งเศร้าหรือว่าจะมานั่งเป็นทุกข์ใจ มันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรมันดีขึ้นมานะ ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ คุณก็ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง ผู้จัดก็หวังว่าคุณจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้แหละ จากการที่คุณอยู่ตรงนี้ ไม่เช่นนั้นเนี่ยบางคนเขาก็ตัดสินใจเดินออกจากตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะ ยังไงก็แล้วแต่ขอให้คุณนะโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ